แง่ไข่มดแดงพี่น้องแง่ไข่มดแดงเด็บหลายหนึ่งพี่น้องมื้อนี้โอ้ย ตั้งตรงๆเลยครับ นี่แต่ พี่แกพี่น้องอุ้ย ไข่ตรงๆเลยครับ ครับ เออเออ เออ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  เออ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  เออ ดู กัดเจ็บ มดแดง ไรหลัง เออ เออเออเออ กินยากเถอะเด้
ของสูง
แกงใส่ผักหวานเนาะใส่ปลาแห้ง
โอ้ยแสบแล้วมองแสบ พวกก็บ่ได้เบิ่งของลง
<laughs> ซุ่มบ่ตายกะไปสร้างร่างใหม่ สร้างร่างใหม่ใครขึ้นมาอีก ซุ่มบ่ตายไป
มาสร้างให้มัน ที่ไหน
คือวิธีธรรมชาติของบ้านเฮาครับ หาแย่ไข่หมดไข่หยัง ทั้งน้ำทั้งบกอ้ายปากห้วยลาดได้เบิดทุกอย่างครับ ไข่มดแดงกบหนูปูปลาครับเบิดกินครับบ้านผมครับ สิแกงใส่ผักหวานแซ่บๆให้เบิ่ง อื้ออื้อ กินยากครับกินยากมันกัดค่อย ยังหลายหั่งอยู่นี่ มันจะเบี้ยทั้งอยู่นี่เด้ บ้านนี้
เดี๋ยวมันขึ้นไปทาง
แล้ว เราก็แย่กินแต่ละปี สิมาอยู่น้ำต้นลำไย ช่วงฤดูกาลนี้จะ
การ
หาแย่ไข่หมดครับพี่น้อง หลายครับกัดหมดเว้ยอ้อ โอ้ สิแกงกินสิแกงกิน
คือหอดจะเป็นสิได้เมื่อทำเอง
เออ
เราเอาผู้เชื่อได้เป็นสิ
มีแต่ไข่ตรงๆสวยๆเลยครับ
นั่นคือนั่นคือเลย
มือกินครับบ้านผมครับพี่น้อง ทั้งผู้ก็เป็นโขงครับยังมาแรงกับหาลาปลาโขง เวลาว่างแย่ไข่แดงครับ มาก้อย นี่ครับ เราจะทำ แบบนี้ครับไปแย่ครับ
ก็จะใส่กับตายา
เป็นถุงเป็นถุงไม่ต้องยากกระตาครับ นี่ครับวิธีของ ชาวบ้านของบ้านนอก ยังเฮาครับเราต้องหากินแบบบ้านๆครับไข่มดแดงมดดอกมดแดงครับปูปลาหน้าน้ำกบอึ่งเขียดปื้นครับบ้านผมครับ อำเภอเขมราฐครับ ไข่มดแดงจะกินได้ปีละเทื่อครับ เอาไปหารอยแยวน้ำต้นไม้ ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ อาหารเด็ดของภาคอีสานครับคือไข่มดแดง มดแรงไหลหลัง เป็นอาหารที่ดีเนาะ อาหารเรา วันนี้
โอ้ได้กินของกินดีเลย เขา สำเร็จกำลังมัน